สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดราม่าเอาหม่อมลูกปลาทำรายการเปรียบเทียบคนอ้วนผอมเดินขอกอดผู้ชาย เรียกได้ว่ามีประเด็นจนได้หลังจากที่หม่อมลูกปลารับทำคอนเทนต์กับยูทูบเบอร์รายหนึ่งทำเอาชาวโซเชียลแห่สงสารหม่อมลูกปลาหลังร่วมรายการของยูทูบเบอร์ปมทำคอนเทนต์รายการเทียบคนผอมอ้วนไปขอกอดชาวบ้านคนจะยอมให้กอดไหมเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์กลายเป็นเรื่องในโลกออนไลน์ขึ้นมาทันทีเมื่อมีชาวโซเชียลออกมาชี้ว่าคอนเทนต์รายการของยูทูบเบอร์คนหนึ่งได้มีการยกประเด็นเรื่องหน้าตาของคนอ้วนและคนผอมมาเปรียบเทียบกันจนทำให้หลายคนไม่พอใจกับคอนเทนต์เช่นนี้เพราะมองว่านี้อาจเป็นการทำให้คนดูสูญเสียความมั่นใจลงได้ที่สำคัญผู้หญิงอ้วนคนดังกล่าวเป็นหม่อมลูกปลาโชติกาขวัญทิติอดีตภรรยาหม่อมเจ้าทิติพันธ์ยุคนหรือท่านชายกบสำหรับประเด็นดราม่าดังกล่าวเริ่มจากมียูทูบเบอร์คนหนึ่งได้ทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอคอนเทนต์ทดสอบสังคมโดยได้นำผู้หญิงสองคนคนหนึ่งอ้วนซึ่งเป็นหม่อมลูกปลาและอีกคนหนึ่งผอมโดยจะให้ทั้งสองคนไปขอกอดคนแปลกหน้าเพื่อดูว่าใครจะมีคนยอมให้กอดมากกว่ากันโดยสรุปคือผู้หญิงที่ผอมนั้นมีคนมากอดมากกว่าขณะที่โลกออนไลน์ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากเนื่องจากเห็นว่าการทำคอนเทนต์เช่นนี้เป็นการทำให้คนอ้วนยิ่งสูญเสียความมั่นใจอีกทั้งเป็นการเปรียบเทียบที่ลำเอียงเพราะไม่มีการแต่งหน้าแต่งผมให้หม่อมลูกปลาและเห็นใจหม่อมลูกปลาที่โดนเอามาเปรียบเทียบสำหรับหม่อมลูกปลาหรือนางโชติกาขวัญทิติเดิมเป็นเด็กกำพร้าอายุ2 เดือนที่ถูกทิ้งไว้ในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จนหม่อมเจ้ารังสีนพดลยุคนได้ขอโรงพยาบาลไปชุบเลี้ยงต่อมาเมื่ออายุ4 ขวบท่านได้ยกให้ท่านพี่คือหม่อมเจ้าทิติพันธ์ยุคนท่านชายกบเป็นผู้เลี้ยงดูจากนั้นหม่อมลูกปลาได้รับใช้ท่านกบนับแต่นั้นเป็นต้นมาโชคชะตาพัดพาชีวิตของเธอเข้ามาอยู่ในวังอัศวินเธออาศัยใช้ชีวิตจนเวลาล่วงเลยไปจนถึงวัยสาวท่ามกลางข่าวลือที่ว่าเธอเป็นภรรยาลับๆของหม่อมเจ้าทิติพันธ์ตั้งแต่อายุ 12 ปีเมื่ออายุเข้า 22 ปีหม่อมลูกปลาได้แต่งงานกับท่านชายกบในวัย 58 ปีและจดทะเบียนเป็นชายาของท่านชายกบถูกต้องตามกฎหมายช่วงชีวิต1 ปีปี 2538 หลังแต่งงานของหม่อมลูกปลาใช้ชีวิตโก้หรูอย่างที่เคยเป็นและหนีเที่ยวบ้างจนมาจับได้ภายหลังทุกครั้ง กระทั่งท่านชายกบล้มไม่สบายหนักกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุ โดยมีหม่อมลูกปลาเป็นคนแรกที่พบเห็น ท่านชายกบตกเก้าอี้ สิ้นสติอยู่กับพื้นณห้องนั่งเล่นวิทยุรับส่ง ซึ่งอาการของท่านชายค่อนข้างหนักหนาสาหัส และเนื้อตัวเขียวคล้ำไปทั้งตัว จึงทำให้มีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูว่า ท่านกบผู้ที่เคยมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงดี อาจถูกวางยาพิษโดยคนใกล้ชิด เนื่องจากอาการของท่านอยู่ในสภาพที่สมองไม่สั่งการ นอนหายใจคล้ายเจ้าชายนิทรา กระบวนการทางกฎหมายดำเนินไปตามครรลอง จากปี 2538 จนกระทั่งปี 2555 ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกนางชราสายหรือโชติกาขวัญทิติ หรือหม่อมลูกปลาอายุ 42 ปี ฐานทำร้ายผู้อื่นแต่เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย หม่อมลูกปลาวางยาพิษท่านชายกบ ลงโทษจำคุก 7 ปี คำสารภาพเป็นประโยชน์ลดโทษให้1 ใน 3 คงรับโทษ 4 ปี 8 เดือน หม่อมลูกปลาจำคุกอยู่นาน 2 ปี 6 เดือน ก็ออกมารับจ้างทำความสะอาดรถทัวร์และใช้ชีวิตอยู่กับนายทวีชัยน้อยประเสริฐ ซึ่งเป็นสามีคนปัจจุบัน ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ